อ่ะโอเค อ่าก่อนอื่นเลยก็วันนี้ก็มาช้าเอ่อเรื่องสัปดาห์นี้ก็มาช้าไปอีกหนึ่งวัน เนาะปกติผมมาลงวันเสาร์ไม่ก็อาทิตย์ตามตามแล้วแต่ว่างแต่ว่า อ่ะพอดี เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็วุ่นวายพอสมควรอยู่นะครับก็เลย ก็เลยช้ามาหนึ่งวัน เออก็ จะมาแชร์เรื่องของ สัปดาห์นี้จะเป็นแชร์เรื่องของ หาช่างทำบ้านครับ คือ คือถ้าเป็นคนที่ผมเชื่อว่าคนยุคใหม่ที่หาส่วนใหญ่เราก็จะหาผ่าน เน็ตใช่ไหมหาอินเทอร์เน็ตแล้วก็ ก็อาจจะได้ช่างที่ค่อนข้างโอเคเพราะว่า บางทีช่างที่เขามีตัวตนอยู่ในโลกออนไลน์เขา เขาค่อนข้างเป็นห่วงชื่อเสียงตัวเองก็จะเป็นช่างที่ฝีมือดีทำงานไม่ค่อยทิ้งงานเท่าไหร่ นะก็ ก็อาจจะไม่ได้มีปัญหามากเนาะ หรือว่าบางคนใช้พวกแพลตฟอร์ม เรียกว่าไง เอ่อแพลตฟอร์มครับแพลตฟอร์มที่เป็นเหมือนแพลตฟอร์มรวมช่างอะไรพวกนี้ ก็ ซึ่งจะผ่านตัวกลางทีนั้นก็จะ confirm ได้ว่าช่างไม่ได้หายแล้วก็ได้งานแน่ๆนะครับ ก็จะมีหลายๆแบบซึ่งผมว่าไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับคนที่ ใส่ใจแล้วก็เลื่อนนิดนึงนะฮะแล้วก็จริงๆเป็นบ้านของเราเองอะสำหรับท่านที่ซื้อบ้านนะครับ เวลามีเรื่องต้อง service maintenance บ้านอะถ้าไม่ได้รู้ แบบว่าทำเองไม่เป็นอะอย่างน้อยพอจะรู้คร่าวๆไว้ก็ดีนะครับ รู้แบบรู้จริงๆนะไม่ใช่รู้แบบว่าไปฟังคนอื่นมาเนาะ คือ คำว่าฟังคนอื่นก็ก็ไม่ได้หมายถึงว่าให้เราเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับทุกคนเราฟังได้แต่ว่าเราก็ต้องรู้ด้วยว่าคนที่เขาพูดเขามั่วหรือว่าเขาพูดจริงเพราะว่า เอาจริงยุคสมัยนี้ไม่มีคนพูดมั่วเยอะมากคือผมก็เจอเยอะมากแล้วเวลาผมพูด คุยอะไรบางอย่างแล้วเขารู้ว่าผมทำเช่นผมทำโซลาร์เซลล์ผมทำ เอ่อ ผมผมเป็นคนที่ซ่อมบ้านเองครับพวกท่อน้ำปั๊มน้ำอะไรพวกเนี้ย เออเวลาคุยด้วยมันก็จะมีคนสองแบบก็คือมีคนที่สักแต่ว่าพูดพูดไปมั่วๆพูดไปเรื่อย เออแต่ว่าผมผมก็พยายามปล่อยผ่านนะครับก็ไม่ได้อะไรก็รู้ว่าเถียงกับคนแบบนี้ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาก็ปล่อยเขาพูดไป แต่ว่าเพียงแต่ว่าคนแบบนี้บางทีมันไป ปล่อยความเชื่อผิดๆให้กับคนที่เขาไม่รู้จริงๆอ่ะทีนี้มันก็เลยเหมือนแบบ เขาก็จะมีความเชื่อผิดๆส่งต่อกันไปนะครับอย่างเคสของผมเนี่ยที่ผมเจอเลย ไม่ได้ไม่ได้ไกลที่ไหนในบ้านแม่ผมเอง คือ ว่า ว่าจะไม่ ไม่ใช้ ไม่ใช้อุ้ยอุ้ยว่าจะไม่ใช้ใช้แท็บเล็ตแล้วแต่ก็อ่ะ เดี๋ยวจะใช้ก็ได้ คือเดี๋ยวเล่าก่อน บ้านแม่ผมเนี่ยเป็น บ้านที่ซื้อมา หลายปีแล้วเนาะ แล้วก็จริงๆอ่ะหมู่บ้านจัดสรรทั่วไปอ่ะ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่ว่า แม่ผมเขาแบบว่าเป็นสายทำเหมือนเรียกว่าไง custom บ้าน custom บ้าน ก็ไม่ได้ผิดนะครับ เพราะผมคิดว่ามันก็ปกติใครๆก็ ถ้ามีมีฝันอยากจะมีบ้านดีๆ บางทีมันก็ต้อง custom บ้านเนาะด้วย ด้วยความที่บ้านปกติมันอาจจะ มันอาจจะทำไม่ได้อะอืม ทีนี้มันก็เป็นประเด็น นะครับอ่านี่มา เดี๋ยว ผมสลับ จอก่อน โอเค คืองี้ มันเป็นงี้ครับ เอ่อ โดย โดยปกติของของน้ำอะใช่ไหม อันนี้จะเป็น เอ่อ อันนี้จะเป็นประปา ประปานี่จะเป็นท่อเข้ามาใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเอาเส้นเดียวดีกว่าเนาะ สองเส้นมันดูไอ้นี่ไป อ่ะ ประปาเข้ามา อันนี้เป็นบ้าน บ้าน บ้านเนาะ คือ แล้วอันนี้จะมีแท้ง แท้งน้ำครับ ซึ่งผมคิดว่าบ้านหลายๆบ้านมีละ แล้วอันนี้ก็จะเป็นปั๊ม ปั๊มน้ำ โดย โดยความปกติและคาดหวังนะครับ ก็ ประปาเนี่ย จะเข้ามาที่แท้ง <coughs> แล้วก็ออกจากแท้งมาเข้าปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำก็จะสูบน้ำเข้าบ้าน อันนี้คือ คือปกติ แบบว่าในภาพที่มันควรจะเป็นนะครับ เออ แต่ว่าตรงนี้มันก็จะมีวิธีการต่อแบบเป็นบายพาส เอ่อ อะไรก็ว่าไปก็คือ หรือว่าจะเป็นบายพาสอย่างนี้ก็มี เรียกว่าไง ในวันที่ทั้งหมดเนี้ยมันพังอะ เราก็สามารถใช้อันนี้แทนได้ถูกไหม ก็คือแท้งกับปั๊มพังเราก็ต่อตรงเลย หรือ <coughs> สาเหตุที่มีตรงนี้ก็คือวันหนึ่งที่ เอ่อแท้งมีปัญหา จริงๆอย่างนี้ก็ไม่ควรต่อนะครับ หมายถึงว่า เอ่อวันหนึ่งที่ปั๊มมันมีปัญหาเนี่ย เราสามารถต่อตรงอย่างนี้ได้ อืม อันนี้ก็คือตามแล้วแต่ที่แต่ละบ้านนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะต่อประมาณนี้ก็คือ อ่าเนี่ย ก็จะมี บางบ้านก็มีสองทางก็พอนะครับ แต่ว่า ผมอยากให้มันมีอย่างนี้เป็นสามทางก็คือมาจากทางปกติสถานการณ์ปกติก็คือใช้อันนี้ ก็คือใช้จาก เอ่อ ใช้อันนี้ นี่ ก็คือมีแท้งไหลเข้ามาปั๊ม แล้วก็ไหลเข้าบ้าน อ่า ถ้าเกิดปั๊มเสีย ก็ มาตรงนี้ อ่า ก็คือไหลจากแท้งเข้าบ้าน อันนี้คือซีนารีโอสุดท้าย เรียกว่า ท่าไม้ตายขั้นสุดยอดก็คือ แม่งต้องเป็นเคสที่แบบ ไอ้ ไอ้สองอันข้างต้นพังอ่ะ ก็คือไอ้พวกนี้พังหมดเลย เออ ก็เลยต้องมาใช้นี้ ซึ่งก็เป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้ยาก แต่ว่าทำไมก็ไม่ได้เสียหายนะครับ อันนี้คือสภาพของ เอ่อ โฟประปาที่ควรจะเป็นเนาะ ทีนี้ ด้วยความที่ปั๊มน้ำบ้านแม่ผมมันเคยพัง แล้วเขาก็เปลี่ยน แล้วก็ช่างก็มาเปลี่ยน แล้วก็ทำแบบบางทีทำแบบชุ่ยๆหยาบๆครับ มันก็จะมี ภาพประหลาดๆเกิดขึ้น ก็คือช่างเขามา เขาต้องเปลี่ยนไอ้เจ้านี่ใช่ไหม ทีนี้เขาก็มาดูแล้วเขาก็แบบ ผมก็ไม่รู้ทำไมอ่ะ แค่แบบ เปลี่ยนปั๊มน้ำมันเดิมแม่งยากหรือไงก็ไม่รู้เว้ย ทุกคนเขาก็แบบ เฮ้ยพี่ พี่ไม่ต้องมาทำงี้หรอกเสียเวลา เขาก็มางี้เลย ลื้อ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บแท่งไว้ก่อน นี่เขาบอกลื้อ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 เลยครับ เขาก็ต่อแม่งเงี้ย แม่งแปลว่าอะไรรู้ป่ะทุกคน แม่งแปลว่าตอนเนี้ยน้ำมาจากประปา เข้าปั๊ม ปั๊มฉีดเข้าบ้าน ซึ่งจริงๆแม่งผิดกฎหมายนะเว้ย เพราะว่า เออเราไม่สามารถ สูบน้ำโดยตรงจากประปาได้นะครับ มันคือการดูดน้ำ คุณลองนึกภาพนี่ประปา อันนี้บ้าน บ้านหลังอื่น อันนี้บ้านอีกหลัง บ้านหลังอื่น คือทุกคนแม่งอย่างเงี้ย แล้วน้ำประปามันอาจจะจ่ายมาเท่ากัน แล้วปั๊มน้ำคุณแม่งดูด มันเหมือนคุณดูดประปาของของหลังพวกเนี้ย ให้เขาได้ น้ำที่น้อยลงด้วย เพราะว่าแม่งไหลมาบ้านคุณ ซึ่งถ้าทุกคนแม่งดูดหมดอ่ะ คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น สมมุติเช้าๆที่ทุกคนแม่งตื่นไปทำงานเจ็ดโมง โอ้โห แม่งดูด สุดท้ายน้ำมันก็จะแย่งกันอยู่ดี ก็เป็นปัญหาครับ น้ำไม่เป็นไร อ่ะ ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเขาต่ออย่างนี้ แล้วก็ทีนี้เนี่ย พอต่ออย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดปัญหาแหละตอนนี้ เพราะว่า น้ำประปาแน่นอนบางทีไม่ได้ไหลมาแบบเต็มที่ตลอดเนาะ มันก็มีเรื่องของอากาศอยู่ในท่อ เวลาปั๊มน้ำมันมันดันน้ำแล้วมันเจออากาศมันก็ดันอากาศเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ มันทำให้เหมือนแบบมีแรงดันที่ก๊อกน้ำปลายทาง นะครับ ก็มันทำให้ก๊อกน้ำมันสั่น แต่สักพักนึงมันก็จะนิ่งเพราะว่าน้ำมันอัดเข้าอัดไปเต็มท่อแล้ว เออปัญหาปัญหานี้ไม่ถูกแต่ว่าสิ่งที่มันเริ่มเป็นประเด็นเนี่ยก็คือ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แท้งซึ่งแท้งใหญ่มากนะครับไม่ได้ใช้แท้งเลย แล้ว เออเหมือนเขามีประเด็นว่าเขากำลังจะตัดประปาในวันสองวันเพื่อ maintenance อะไรสักอย่างก็แนะนำให้ประชาชนใช้น้ำจากแท้งกันนะครับทีนี้ ความบรรลัยแม่งก็คือ เรียกว่าไง พอมันไม่ได้ต่อจากแท้งอ่ะมันต่ออย่างเงี้ย บายว่าบ้านแม่ผมลำบากแหละน้ำไม่ไหล เออผมก็เลยไปดูเนาะจะไปแก้ไขให้เขา เออ เออ อัดมาแปดทีเพิ่งจะพูดเสร็จ <laughs> เอาเป็นว่าผมก็ไปดูผมก็แบบว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้อง แก้ก็ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ ก็ ปรากฏว่าไอเนี้ย มันจะแทงน้ำเนี่ยมันจะมีน้ำเข้ากับน้ำออกใช่ไหม สิ่งที่ผมเห็นเขาต่อตอนเนี้ยแม่งต่อ ต่ออย่างเงี้ย คือแม่งเข้ากับออกวนลูป คือ คือน้ำมันไม่มีวันเกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันน้ำมันนิ่งแต่เขาแค่ต่อท่อเพื่อให้แม่งทุกอย่างต่อกันหมดแล้วเนาะ ทีนี้ ตอนนี้ท่อมันเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ แม่ผมก็ไปหาช่างมา หาแบบมั่วๆ เรียกว่าไง หาคนรู้จักอะไรเงี้ย เขาแนะนำมา เออพอดีลุงคนนี้เขาเป็นคนขับตุ๊กๆ แกก็มาเลยมายืนมอง เขาบอกโอ้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมแก้ให้ ทีนี้ผมก็บอกแม่เคยเคยบอกแม่ผมไว้ว่าถ้าจะหาใครมาแก้โทรตามผมนิดนึงเดี๋ยวผมไปดูให้ไปคุยให้ว่าผมอยากให้มันเป็นประมาณไหนเนาะ เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่อง เออเขาก็ลุงแกก็มา ท่อน้ำเป็นงี้ ลุงแกก็บอกว่าโอ้ตายตายตายต่องี้ไม่ได้หรอกครับ มันทำให้ไม่ได้ใช้น้ำจากจากแทงน้ำผมบอกว่าถูกครับลุง เราจะทำไงกันดีครับ ลุงบอกว่า อ๋อ ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวผมต่อให้ เดี๋ยวผมต่องี้ นี่แกบอก เดี๋ยวผมต่องี้ครับ คือผมเงียบไปไปไปนานมากอะเนาะ ผมก็แบบ อะไรของลุงวะ ก็คืออันเนี้ย คือลุงแค่ต้องการแค่เอาน้ำจากไอเนี้ยออกมาใช้ ลุงไม่ได้แคร์ว่าน้ำแม่งจะเข้าไปยังไง หรือลุงคาดหวังว่าไอเนี้ยเวลาที่มันไหลมา แทนที่มันจะวิ่งไปปั๊มน้ำโดยตรงอ่ะ แม่งวิ่งเข้านี้ด้วย อย่างเงี้ยเหรอ คือ คือผมก็เลยแบบว่า เอ้ยลุงไม่เอาดิ แบบมันผมว่ามันไม่ดีมั้ง ลุง ลุงลองดูใหม่ไหม ทีนี้มันก็เหมือนแบบเขาก็ไม่พอใจนะครับ แล้วเขาก็หนีกลับไปเนาะ ผมก็เลยพูดกับแม่ผมว่า เออ ไม่เอาคนนี้ได้ไหมแม่ เดี๋ยวผมหาให้ก็ได้นะ อืม สุดท้ายแล้วก็ ก็เป็นลูกคนหนึ่งนะครับ <laughs> ก็แม่ก็ไปหาคนรู้จักมาทำให้อยู่ดี แล้วก็ ก็ต่อคล้ายๆประมาณเนี้ย ไม่ได้รื้อใหม่ ซึ่ง ซึ่งผมคิดว่ามันควรจะเป็นแบบที่ผม เอ่อ แชร์ไปในตอนแรกนะครับ ว่าประปาที่ ที่ทำให้มันเสถียรแล้วไม่มีปัญหาเนี่ยมันคือยังไง ซึ่งบ้านแม่ผมตอนที่ซื้อหมู่บ้านจัดสรรแบบตอนแรกเนี่ยก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าโอเคด้วยความที่มันเปลี่ยนแล้วอาจจะเจอช่างไม่ดีเขามาเปลี่ยนแล้วก็มันก็พังไปนะครับ จริงๆก็อยากให้ทุกคนลองตรวจสอบแต่ว่าแท้งน้ำสมัยใหม่อ่ะมัน มัน มันจะไม่มีปัญหาแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นแท้งน้ำแบบอย่างของบ้านผมก็จะเป็นแท้งน้ำอย่างเงี้ย เออ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำอยู่ตรงเนี้ย คือเขาจะเหมือนแบบ built-in มาแล้วเป็นปั๊มน้ำบวกแท้งในตัว จะมีทางน้ำเข้ากับทางน้ำออก คือช่างมึงมั่วไม่ได้อะมึงต้องต่อเข้าทางนี้แล้วออกทางนี้ มึงมีแค่เนี้ย มึงไม่ต้องคิดอะไรเลย ว่าแม่งจะไปต่อเข้าแท้งอะไรยังไง ไม่ต้อง มึงทำแค่นี้ เออ เพราะมึงทำให้ในใช้ได้คือใช้ได้ ซึ่งมันก็เป็นการลด error ได้เยอะนะครับ ก็บ้านในใหม่จะไม่ค่อยเป็น แต่ว่าสำหรับใครที่ยังซื้อแท้งน้ำแบบอันใหญ่ๆแบบ custom เองอยู่ที่ต้องเลือกปั๊มน้ำเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูดูหลักการทำงานไว้คร่าวๆก็ดีนะครับ อย่างไอ้ภาพนี้ที่ผมบอกมันก็จะเป็นปั๊มน้ำระดับแบบเรียกว่าไง ของของบ้านบ้านเล็กๆ บ้านไม่ก็ก็บ้านอยู่ปกตินะครับ ไม่นับบ้านหลังใหญ่ๆที่อาจจะ เป็นครอบครัวอยู่สักผมไม่รู้อ่ะห้าหกคนเอออย่างอย่างปั๊มน้ำที่ผมพูดเมื่อกี้ ที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรทั่วไปมันเป็นโดยเฉลี่ยก็เป็นไซส์บ้านสำหรับ สามสี่ คนประมาณนี้นะครับก็คือ ถ้าน้ำไม่ไม่ไม่ไหลสัก สองสาม วันเนี่ยอาจจะอาจจะเริ่มมีปัญหาละก็เออมันก็ยังพอไหวแต่ว่าถ้าถ้าซื้อเองทำเองเป็นแท้งใหญ่เปลี่ยนแท้งเองเนี่ยแนะนำครับว่าลองดูโฟไว้ว่ามันควรจะเป็นประมาณนี้แหละผมว่านะ ก็คือไม่ว่ายังไงก็ตามน้ำประปามามันควรจะเข้าแท้งก่อน แล้วคุณสูบน้ำจากแท้งไปใช้นะครับข้อดีก็คือ น้ำมันเนี้ย มันเย็น ใช่ไหมถ้าเกิดว่า เออคุณ ไม่ได้วางไว้กลางแดดขนาดนั้นนะครับมันไม่ว่าอากาศข้างนอกมันจะร้อนยังไงน้ำในแท้งมันเย็นแล้วก็ มันก็มีข้อดีก็คือใช่ไหมคุณอาบน้ำเย็นแต่ว่าบางคนก็มองว่า เออมันอาบน้ำร้อนเพราะว่าอย่างแม่ผมเขาก็เขาก็ ก็พูดอ่ะหรือว่ามันผมก็เคยได้ยินคนที่เขาพูดมาว่าน้ำมันก็อุ่นดีเพราะว่าน้ำแม่งมาจากประปาโดยตรงแล้วแม่งไหลเข้าบ้านเลย ก็ ก็แหละแล้วเนี่ยแล้วแต่คนแล้วกันครับโอเคแต่ว่า จริงๆที่อยากจะมาแชร์นะคืออยากจะมาแชร์ว่าเออลอง ศึกษาดูดูไว้ก็ดีครับมันเป็นบ้านของเราเองเนาะก็ จริงๆจะมา คาดหวังให้คนนู้นคนนี้ดูแลไม่ได้หรอกเพราะว่า ผมเองก็ไม่ได้คนที่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เยอะนะครับเป็นเรียกว่าก็มีบ้านของเราเองแล้วก็ศึกษาเพราะว่าจริงๆอ่ะการจ้างช่างแพงของผมไม่ได้ติดเพราะผมรู้สึกว่ามันคือฝีมือของเขาแต่ปัญหาคือช่างในไทยแม่งดันมีแต่พวกแบบอย่างเงี้ยแบบที่ผมบอกว่าลุงแม่งมาถึงแม่งแบบ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมจะต่อให้แม่งใช้ได้อย่างเดียวเลย เขาจะเอาท่อมาต่อตรงเข้า คือเน้นแบบเชื่อมทุกอย่างแม่งเข้าถึงกันโดยที่ผมถามลุงว่าเฮ้ยลุงท่อนี้ไปไหนท่อนี้ไปไหนท่อนี้ไปไหน แกตอบไม่ได้นะครับนี่อันนี้ นี่ผมผมถ่ายรูปแล้วผมวาดแบบแปลนแปลนปลาของบ้านแม่ผมมา อ่ามันจะเป็นประมาณนี้ ผมหมุนไม่เป็นนะทุกคน ผมหมุนไม่เป็นอะหมุนไงวะ ผมหมุนไม่เป็นนะครับ แต่ anyway ช่างมันเถอะเอาเป็นว่า เออ เป็นเอาเป็นว่ามันจะมีแบบเออปั๊มเข้าออกอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่ทุกคนเห็นไดอะแกรมประมาณนี้ใช่ปะวันนั้นที่ลุงมาถึงลุงแม่งแบบ เหมือน เหมือนเขาแบบว่าเขาจะต่อต่อเข้าอย่างเดียวเลยก็คือไม่ ไม่สนไม่แคร์อะไรนะครับซึ่งผมว่ามัน อืม คือมันมีคนแบบนี้เนาะ ที่เขาแบบ เออผมจะต่ออย่างเดียวครับผมผมไม่สนผมไม่รู้หรอกว่าแม่งคืออะไร คือมันมีท่อขึ้นมาจากพื้นสีท่อบ้านแม่ผมมันอาจจะ advance หน่อยคือเขาดันเดินทุกอย่างใต้ดินเนาะเออแบบว่าโดยปกติจะเดินท่อลอยบ้านผมก็เดินท่อลอยซึ่งมันสามารถเห็นที่มาที่ไปได้ว่าอ๋ออันนี้ไปอันนี้อันนี้ไปอันนี้แต่บ้านของแม่ผมอยู่แม่งโผล่ขึ้นมาจากพื้นเลยสี่ท่อผมก็ถามว่าลุงอันนี้ไปไหนอันนี้ไปไหนอะลุงไม่คิดจะ test ก่อนเลยเหรอ แกก็ไม่ไม่ผมจะต่อเนี่ยแล้วเออคือคือ นึกภาพว่าถ้าเป็นคนที่ไม่รู้แล้วก็ไม่กล้าเถียงนะครับ ก็ก็บอกอ๋อไม่เป็นไรครับลุงทำเลย แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ คุณก็จะได้ใช้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานแล้วก็มีปัญหา มันคือเสียน้อยเสียมากอะแบบเราเสียรู้เขาเขาเขาก็บอกอะไรเราผิดๆเราก็ เออเราก็ใช้แบบผิดๆไปนะครับ ก็ คือว่าถามว่ามันผิดกฎหมายมันผิด แต่ผมเชื่อว่ามันก็อาจจะมีคนที่ไม่ได้แคร์เรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่เออถึงผมจะสนใจเรื่องนี้พอสมควรนะครับ ผมอยากให้ทุกคนใส่ใจเรื่องกฎหมายพวกนี้ แต่ว่า เออมันมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ เพราะว่า บางคนก็ไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้ ซึ่งมันก็ มันก็เกมันก็เป็นพื้นที่สีเทาอะนะครับ ของการที่บอกว่าเราไม่ได้รู้กฎหมายว่า เออ มัน มัน มันทำอะไรได้ มันยังไง อะไรอย่างนี้ อย่างนั้น เออ ผม ผมคิดว่าเรื่อง เรื่องบ้านเราเอง เราอยู่กับมันหลายปีอะครับ บ้านเป็นทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้ว ถ้าเกิด เออ เรา เรา ผมยังไม่รู้ยังไง ผมก็ยังมองว่าบ้านเป็นทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตนะครับ ถ้าคุณเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ย อยู่กับมัน ให้เยอะ แล้วก็รู้กับมันนิดหน่อย เราไม่ต้องเก่งทำได้ทุกอย่าง แต่เราพอรู้เพื่อไม่ให้โดนช่างหลอกนะครับ แล้วก็ช่างบางทีอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขา เขาจะเน้นเอาประสบการณ์เข้าว่าอย่างเดียว โดยที่เขาไม่ได้สนใจว่ามันถูกหรือผิด เขาแค่คิดว่าเขาทำแบบนี้แล้วมันทำได้ เขาก็จะทำ เหมือน เออ และเหมือนหลายๆอย่างที่ผมแบบทำ เช่นระบบไฟบ้านอะไรเงี้ย คือ คือมันก็มาดีอยู่แล้ว แต่ว่าผมอยากทำ smart switch ใช่ไหม เดี๋ยวนี้แยกไปอีก อี พี นึงได้เลย คือ คือสุดท้ายผมคุยช่างเขาก็เน้นแค่แบบว่าทำแบบนี้ครับได้ได้ได้ เออ แต่สุดท้ายมัน มันไม่ได้ ก็ ก็เพราะว่ามันมีปัญหา มันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมเขาถึงเดินแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเน้นแค่จะทำให้มันได้อย่างเดียว เออ ผมก็เลยแบบ โอเค โอเค ก็คิดว่า น่าสนใจแล้วก็อยากเอามาแชร์ให้ทุกคนฟัง แล้วก็เรื่องช่างผมคิดว่านะครับ ส่วนตัวนะ ประสบการณ์ส่วนตัวคิดว่า อย่าพยายามเอา คนรู้จัก ถ้าไม่ใช่เพื่อนที่แบบว่าทำให้กัน ถูกๆหรืออะไร แต่แม้แต่ผม ผมก็ ผมก็ไม่ได้อยากได้ ไม่ใช่ว่าเราไม่สนับสนุนเพื่อนนะครับ แต่ว่า ผม ผม ผมเป็นคนยึด เอ่อ ความคิดแบบนี้แล้วกันเนาะ กับทุกๆเรื่อง ไม่ว่าสมมติว่าเราจะสร้างบ้าน เราจ้างเพื่อนไหม หรือว่า เราจะซ่อมอะไรในบ้าน เราจ้างเพื่อนไหม ผม ผมไม่ คือถ้ามันเป็นเล็กๆน้อยๆ เช่น เอ่อ ผมไม่รู้อะ ซ่อมเมาส์ ซ่อมหูฟัง แบบไม่ได้แพงมากครับ แบบว่าเราถ้ามันพังอะ เราไม่ได้เสียดายมาก เราเสียดาย แต่เราไม่ได้แบบ โอ้โห รู้สึก ทำไมขนาดนี้วะ อะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันไม่ได้เป็น มันเป็นทรัพย์สินที่เรารับได้ โอเคครับ มันโอเคที่คุณจะ เฮ้ย ลองเชื่อในตัวเพื่อน ให้เพื่อนลอง แต่ว่าสมมุติว่ามันเป็นบ้าน มันเป็นความเป็นอยู่ของคุณอะ แล้ว คุณไปจ้างเพื่อน คุณไปจ้างคนรู้จักทำ สุดท้าย หรือญาติก็ตามนะครับ สุดท้ายคุณจะ เอ่อกระอักกระอ่วนถ้ามันมีปัญหาที่จะพูดแล้วก็อาจจะเสียเพื่อนเสียความสัมพันธ์ไปทั้งๆที่ มันมันไม่จำเป็นอ่ะผมผมมองไม่เห็นข้อดีของการที่มีคนรู้จักทำให้นอกจากคุณจะมาอ้างว่าราคาถูกซึ่ง บางทีคนรู้จักก็ก็ฟันราคากันโหดหรือว่าอาจจะเอาราคาเท่ากับข้างนอกด้วยซ้ำแต่คุณภาพงานแม่งไม่ได้ดีเท่าแล้วเราก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะเพราะว่าเขาเป็นคนรู้จักเราถูกไหมหรือ หรือ หรือบางทีเขาอาจจะเอาราคาถูกกว่าจริงแต่คุณภาพงานแม่งก็ห่วยแล้วเราก็ไปบ่นอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาก็บอกว่าเขาทำให้เราถูกแล้ว คือ เออคือคือมันมีข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับผมก็ เลยอยากจะแนะนำทุกคนให้ให้ให้ฟังไว้แบบคร่าวๆว่า ผมไม่ได้จะให้อคติกับกับคนรู้จักแต่ ผมมองว่า ถ้าคุณอยากมีความสุขกับการ เอ่ออยู่ในบ้านของคุณซ่อมบ้านทำบ้านให้มันออกมาดีเนี่ยผม ผมว่ามีคนรู้จักไว้เป็นที่ปรึกษาดีกว่าจ้างเขามาทำนะครับเช่นคุณอยากจะทำเนี่ยอย่างที่ผมบอกใช่ไหมทำระบบปั๊มน้ำซ่อมให้มันถูกต้องเนี่ยผมว่าคุณมีคนรู้จักเอาไว้ปรึกษา ดี แต่ว่าอย่าไปจ้างเขามาทำนะครับไปจ้างคนอื่นมาทำแต่มีคนรู้จักไว้ปรึกษาเหมือนกันครับเรื่องบ้านเรื่องอะไรเหมือนกันถ้าคุณมีเพื่อนเป็นวิศวกรแทนที่จะไปจ้างเขาผมว่าลองปรึกษาเขาด้วยว่าเออแบบนี้ดีไหมแบบนั้นดีไหม เรียกว่าให้เขาแนะนำเราจากมุมคนนอกดีกว่าให้เขาเข้ามาเป็นคนในแล้ว ถ้ามันมีปัญหาเดี๋ยวมันจะอึดอัดแล้วก็อาจจะทะเลาะกันอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะน่าจะประมาณนี้คือเรื่องที่จะแชร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของแค่การเลือกช่างให้ดีนะครับก็สำหรับคนที่ทันมีเทคโนโลยีหน่อยเนี่ยเรามีหลายๆแอปเนาะผมผมคงไม่ได้นี่แต่ว่าเราก็รู้อยู่แล้วอะว่าแบบ มันมีพวกแพลตฟอร์มจองคิว เออของของพี่ๆช่าง นะครับ แล้วก็ติดต่อกับพี่ช่างแต่ว่าไม่ได้ติดต่อโดยตรงเนาะติดต่อผ่านทางแพลตฟอร์มมันก็เป็นข้อดีครับก็คืออาจจะจ่ายแพงกว่าหน่อยแต่ได้ช่างที่ดีแน่นอนมีคุณภาพแล้วก็จบงานแน่นอนไม่ทิ้งงาน เอ่อ หรือ อย่างอย่างผมนะบางทีผม ผมหาความรู้ได้ประมาณหนึ่งใช่ไหมพอรู้คร่าวๆแล้วก็ จะเน้นไปโพสต์ตามกลุ่มของ Facebook ที่เป็นกลุ่มเฉพาะนะครับเป็นโซนแถวๆบ้านเราอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้ราคาที่ค่อนข้างรับได้หน่อยแล้วก็แต่ก็คุณคุณภาพงานก็มีดีนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอดีหมดเลย ตั้งแต่ผมผมอยู่มานี่ ผมทำบ้านหลังนี้มาเนี่ยเจอข้อเสียแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเลย ที่ที่ตัดสินใจเอาช่างมาทำแล้วเขาทำเละมากนะครับ ยังรู้สึกเศร้าถึงทุกวันนี้ แต่ก็มันผ่านไปแล้วเนาะเป็นประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้ด้วยว่าเออช่างแย่ๆก็มี เยอะ อืมคือขนาดผมเลือกแล้วนะทุกคนผมผมยังเจอไม่ดีเลยแล้วก็ผมก็ไม่อยากจะพูดถึงมันเท่าไหร่แต่ว่า ไว้มีโอกาสนะครับจะจะพูดให้ฟัง เอ่อของผมมันเป็นแอร์พูดเลยแล้วกันเนาะแต่ว่าคงไม่ได้แบบยังไม่ได้มีรูปภาพอะไรมาให้ดูเดี๋ยวคงเป็นมีโอกาสแล้วกัน ตอนแรกที่ผมซื้อบ้านหลังนี้เนี่ยผมติดแอร์ ช่างเนี่ยมาเป็นแบบเหมือนวัยรุ่นขี้เมาอะไรพวกเนี้ยแล้วเขาก็ เอ่อ ทำแบบเละๆครับ ก็คือเขาเจาะสว่านแรงมาก บ้านปูนบ้านผมกระจายแบบ แบบแตกเยอะมากอะ แล้วเขาก็มาโวยวาย โหโห พี่ผนังบ้านพี่อ่อน ผนังอ่อนอะไรขนาดนี้ คือ คือบ้านผมเป็น precast นะครับ precast จะเป็นหล่อมาจากโรงงาน ซึ่งแน่นอนว่าผนังมันจะแข็งนะครับ มันจะแน่น ซึ่งผม ผมก็ไม่เข้าใจตอนนั้นนะเนาะ ผมยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรพวกนี้ แต่ว่าผมเห็นแล้วผมเศร้ามากนะครับ ผนังแตกเยอะมาก ผมติดแอร์สี่ตัว ที่บ้านผมแตกทุกผนังเลยนะครับ แตกแบบเละแบบเละเทะเลย คือ คือผมเศร้าโคตรๆ ผมไม่มีคำพูดอื่นเลยทุกคน ผมเศร้ามากว่า แม่งเจาะเหมือนแม่งแบบใช้โหมดทำลายล้างอ่ะ เหมือนใช้โหมด โหมดเลาะปูนอ่ะ คือ คือแม่งเละมาก แล้วผมก็แบบโอเค พี่จะแก้ไง เอาสุดท้ายเขาก็เอาแอร์ติดเข้าไปข้างในนั้นนะครับ ก็ปิดแล้วมันก็พอดูได้ ผมก็เลยโอเค ไม่ ไม่มี ไม่ว่าอะไร แต่ว่าจริงๆคือว่านะ ผมก็แบบว่าเฮ้ยพี่ แล้วผมจะทำยังไง เขาก็แบบว่าเออขอโทษครับ แล้วเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้าน คือ เดี๋ยว เดี๋ยวเอา เอาที่บ้านให้จบก่อนเนาะ ทีนี้มันมีแอร์ตัวนึงก็คือแอร์บนห้องนอนผมอะ ทุกคนแม่งแบบเจาะเสร็จแม่งไม่ทำความสะอาด แม่งติดแอร์เข้าไปเลย แอร์แม่งพ่นขี้ดินออกมา ทุกแบบเป็นเดือนอะกว่าแม่งจะหมดอะ คือผมแบบ คือผมแม่ง <laughs> ไม่มีคำพูดอื่นเว้ย เออ แล้วก็ผมก็โทรไปคุยกับร้าน ร้านก็บอกผมว่า เฮ้ย ผมโทรไปบอกร้านว่า เฮ้ย พี่ พี่จะรับผิดชอบผมยังไงอะ เขาก็บอกว่า อ๋อ ผมไล่ช่างออกไปแล้วครับ แล้วไง ผมต้องรู้ไหม คือพี่จะไล่ออกหรือไม่ไล่ออกบ้านผมมันก็ไม่ได้กลับมาเป็นสภาพเดิมหรือเปล่า แล้วผมจะทำยังไง เออ คือ คือทุกวันนี้แม่งก็ยังอยู่ มัน มันยังซ่อนอยู่ในผนังนะครับ แล้วก็บาง บางส่วนนะผมใช้วอลเปเปอร์ แปะเข้าไปเพื่อ เพื่อให้มันเรียบร้อยมากขึ้น ก็ต้องยอมรับว่า แม่งโคตรแย่จริงๆ <laughs> แต่ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาส แต่ช่วงนี้คิดว่ามีความคิดว่าจะเปลี่ยนแอร์นะครับ ให้มันเป็นตัวที่ประหยัดไฟมากกว่านี้ ก็เดี๋ยวคงได้เห็นสภาพ ซึ่งผมก็คง บอกตรงก็อาจจะเศร้า <laughs> แต่ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ ถ้า ถ้ามีโอกาสได้เปลี่ยน แล้วเดี๋ยวอาจจะถ่ายรูปมาให้ดู กับทุกคนนะครับว่า อันนี้คือความผิดพลาด ใหญ่ซะด้วย <laughs> ครั้งหนึ่งในชีวิตผม มันทำให้ผม มันอาจจะทริกเกอร์ให้ผมต้องการที่จะเรียนรู้และเข้าใจ ซึ่งผนังอ่อนไม่จริงนะครับ ผมเจาะเองแม่งยังไม่เคยเป็นแบบนั้นสักครั้งเลย ไอ้พวกนี้แม่งเหมือนแบบมั่วแล้วก็ทำลายข้าวของเล่นอะ ซึ่ง เออ คือผม ผม <laughs> พูดแล้วจะร้องไห้ แต่ว่าไม่เป็นไร ก็เท่านี้ครับ แชร์ไว้ให้ทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนผิดพลาด แล้วก็เจอเรื่องราวแบบนี้ เหมือนกับผม หรือว่าเหมือนกับแม่ของผมนะครับ ก็ ยังไงก็ enjoy นะครับ ก็ดูแลบ้านของทุกท่านให้ดี แล้วก็ พยายามดูว่ามีช่างเขามาทำอะไรแปลกๆหรือเปล่า ผมไม่ได้จะจะเบมว่าช่าง เอ่อไม่ดีนะครับ แต่ว่า ถ้าคุณก็ต้องยอมรับว่า ในวงการช่างมันมีพวกชุ่ยเยอะมาก แล้วก็ พวกนี้เนี่ยดันได้งานบ่อยซะด้วย ไม่รู้ทำไมนะครับ เอ่อผมก็ไม่ได้เลือกคนที่ งานที่มันถูกนะ ผมพูดตรงๆ <laughs> ผมก็เลือกจากงานที่ค่อนข้างโอเค แต่ว่าอย่างเรื่องแอร์ใครจะไปคิดถูกไหมว่าแม่งจะชุ่ยขนาดที่แบบว่ามันจะเป็นคนทำลายบ้านคุณได้ ผมคิดว่าแอร์มันก็คือแอร์อีกอย่าง นั่นแหละครับ โอเคไม่เป็นไร ไว้เจอกันใหม่ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผม สวัสดีครับผม